สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมถาครับ
ผมชื่อถ้าภาคเหนือเขาจะเรียกจายนะครับแต่ถ้าเป็นภาคกลางก็หลายชื่อหน่อยอาจจะจ่ายก็ได้ใจก็ได้แล้วแต่นะครับร้านเจริญศิลป์ ออโต้ไทร์แม่สายนะครับผม
ร้านก็เริ่มต้นมาด้วยการเปลี่ยนยางนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทำช่วงล่างเนาะ แล้วก็เริ่มมาทำ
ครับ
full service ก็เข้าปีที่
31
31แล้วครับ
ครับ
อย่างสินค้าที่มีก็มีทั้งน้ำมันเครื่องโช้คอัพช่วงล่างแม็กยางนะครับเนาะส่วนใหญ่แม็กผมจะขายเป็นชุดพร้อมยางลูกค้าจะชอบ
ถ้าถามว่าจะครบวงจรเลยไหมก็จะครบวงจรแล้วแหละครับผมเนาะเบรกช่วงล่างคลัตช์นะครับหลายอย่างบางครั้งปรับแต่งด้วยนะครับจัดทรงก็ได้นะครับโหลดตรงโหลดเตี้ยได้หมดนะครับยกสูงได้หมดนะครับก็เข้ามาคุยกันได้ว่าเฮ้ยพี่ผมมีอะไรมาเองนะพี่สามารถทำให้ผมได้ไหมอันนี้เราก็ทำให้ได้นะครับผม
เกือบครบ ครับ ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการที่ร้านส่วนใหญ่ก็จะถูกใจเรื่องการบริการหลังการขายนะครับแล้วก็การดูแลเล็กๆน้อยๆเราดูแลให้ตลอด
ครับ
อย่างเช่นเช็คเดินทางไกลอะไรนี้เราดูแลให้เลย
ครับ
ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วย
เขาจะเน้นบริการหลังการขายเรื่องการดูแลหลังการขายตรงเนี้ยเราจะคอยดูแลตลอดนะครับอย่างทุก 10,000 กิโลเงี้ยก็ให้ลูกค้ากลับเข้ามาสลับล้อถ่วงล้อนะครับเช็คศูนย์ใหม่ได้นะครับพวกนี้ถ้าเปลี่ยนที่ร้านไปค่าใช้จ่ายพวกนี้จะไม่เกิดขึ้นนะครับจะไม่คิดเลย
บริการหลังการขายของเราที่ถูกใจลูกค้าที่สุดก็เป็นการปะยางฟรี ปะนี้ก็ไม่ได้ปะแทงแบบ
ไม่ได้สอดไหมเขาเรียกสอดไหมนะฮะเนาะ
สอดไหมใช่
จะเป็นสติม
แต่อันนี้ของเราจะถอดออกมาเพื่อปะสติมจะอยู่ได้ยันตลอดอายุการใช้งานของยางเลยครับจะช่วยลูกค้าประหยัดค่าใช้จ่ายพวกนี้ไปได้เยอะมากครับการให้บริการกับลูกค้าก็คือเราจะคุยกับลูกค้าก่อนครับว่าให้ตอบสนองกับความต้องการของลูกค้าครับจะใช้มาตรฐานของร้านในการ set up
จะเลือกแนะนำความเหมาะสมแก่การใช้งานของลูกค้ามากกว่านะครับ
ที่ร้านจะเน้นไปทางเรื่องการเสริมสมรรถนะ เช่นโช้คอัพที่แน่นขึ้นน้ำมันเครื่องต้องการเป็นสังเคราะห์แท้ไหมหรือกึ่งสังเคราะห์ไหมเรามีตัวเลือกให้ มีทั้งแบรนด์ชั้นนำอย่างคาสตอนหรือก็เป็นพวกของซาโนโกหรือแม้กระทั่งเปลี่ยนแม็กที่จากแม็กเดิมของรถลูกค้าเป็นแม็กอย่างของ cosmis เองหรือว่าแม็กนายาเองอะไรพวกนี้จะได้การเกาะถนนที่ดีกว่าเป็นเรื่องของการสมรรถนะความปลอดภัยมากกว่า เริ่มจาก1คือความสวยงามถูกใจลูกค้าลูกค้าเลือกด้วยลายได้ง่ายขึ้น แล้วก็2คือเรื่องราคาทำราคาได้ไม่หนักกระเป๋าเกินไปครับเนาะจับจ่ายได้คล่องขึ้นราคาแม็กดี รวมทั้งยางของ cosmis เองที่มาจับคู่แล้วสามารถติดตั้งให้ลูกค้าได้เลย โดยลูกค้าที่ชอบทั้งแม็กที่เป็น cosmis เอง หรือว่ายางที่เป็น cosmis จับคู่ใส่แล้วลูกค้าถูกใจมากกว่า
แต่ต้องยอมรับนิดนึงครับว่าของเขาดีเหนียวจริงๆนะครับเพราะเพื่อนบ้านเอาไปใช้นะครับตกหลุมแบบหลุมช้างเลยนะครับแม็กดุ้งนิดนึงแต่ถามว่าเก็บลมได้ไหมเก็บลมได้อยู่ใช้ได้ดีมากเหนียวมากครับบ้านเขาก็ไม่ใช่ว่าจะรถออฟโรดอย่างเดียวนะครับรถเก๋งก็มีนะครับแต่ที่เขามาหาเราต้องถามก่อนเลยแม็กยี่ห้อดีๆมีไหมยางที่ดีๆมีไหมขอราคาแบบย่อมเยานะเนี่ยจัดเลยครับผมของ cosmis
การรับประกันของ cosmis เองก็มีเรื่องสีที่อยู่ที่ตั้งแต่วันติดตั้งนะการรับประกันสีอยู่ที่ 6 เดือน ส่วนโครงสร้างเองเนี่ยอยู่ที่ 6 ปี
ครับ
นะครับ ส่วนยางก็รับประกัน 2 ปีหรือ 50,000 โลครับผม
ที่ตั้งของร้านก็มาง่ายครับถ้ามาจากตัวเมืองเชียงรายนะครับก็ซ้ายมืออำเภอ ประมาณ 500-600 เมตรนะครับสังเกตขวามือนะครับจะมีป้ายมิชลินใหญ่ๆนะครับแล้วก็จะขึ้นเจริญศิลป์ ออโต้ไทร์นะครับต้องไปยูเทิร์นหน้ามูลนิธิพวงเม้งมานะครับ
หรือ search หาใน Google Map ได้ครับเจริญศิลป์
ครับ
ออโต้ไทร์ก็จะขึ้นปักหมุดไว้ให้
เบอร์โทรร้านก็ 053-731-540 นะครับ
เพจ Facebook ของร้านเจริญศิลป์ชื่อเจริญศิลป์ ออโต้ไทร์ครับ
ก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับคนบ้านใกล้เฮือนเคียงนะครับว่าจะเป็น Amphoe Mae Sai ก็ดีนะครับแม่จันเจียงแสนละแวกใกล้เคียงเจียงของอีนะครับเนาะแม่ฟ้าหลวงเข้ามาหามากอยมาปรึกษากันก่อนก็ได้ครับผมเนาะรถเนี้ยหมดครับยกเว้น10 ล้อ 6 ล้อตีบายาเด้อรถถังกับเอาเด้อนะครับรถถังกับบายาเด้อนะครับเครื่องบินเนี่ยเหมาเด้อนะปลายยางก็ไปปลายยางเครื่องบินก็ยังบ่ไปเด้อยังบ่ฮับเด้อครับตัวนี้เล่นตัวนิดนึงนะครับงานหลายงานที่ร้านครับผมปรึกษาอู้จากันได้ครับผมเนาะราคาอย่างมูนี้ก็ปรึกษากันก่อนก็ได้ครับช่างก็ผมจะเป็นกันเองนะครับอู้กันได้หมดนะครับยกเว้นยืมตังค์เนี่ยต้องมายืมนะครับเด้อสโลแกนของที่ร้านก็นะครับบริการที่เป็นมาตรฐานนะครับราคาพึงพอใจก็ต้องร้านเจริญศิลป์ ออโต้ไทร์แม่สายครับผม